ภาพที่ประทับใจก็จะเป็นภาพ ที่ท่าน ฟังชาวบ้านรับของจากชาวบ้านแล้วในตาของชาวบ้านเขากำลังซับกำลังใจ ในการพบท่าน เราอยู่เพื่อรักกันแล้วท่านทรงรักไม่อั้นเลย เป็นแรงบันดาลใจเวลาเราหลงหมายถึง อาจจะเน้นความต้องการตัวเองลืมความต้องการของคนข้างๆเราหันมามองภาพนี้แล้วก็ ตระหนักได้ว่า เราอยู่เพื่อ รับความรักคืนความรัก ท่านเป็นตัวอย่างที่เหมาะกับโลกไม่ใช่แค่คนไทย